นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าภูหลวงหลังเกิดเหตุยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุกว่าสิบคนที่เข้าไปขโมยไม้พยุงของกลางภายในหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สี่เมื่อคืนที่ผ่านมา จากภาพที่เจ้าหน้าที่บันทึกไว้ผู้ก่อเหตุสองคนพยายามยิงต่อสู้และมีหนึ่งคนบาดเจ็บเล็กน้อยถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ส่วนที่เหลืออีกเกือบสิบคนหลบหนีไปได้ และตรวจยึดรถกระบะหนึ่งคันพร้อมไม้พยุงสามสิบท่อนซึ่งการเข้ามาขโมยไม้ของกลางภายในหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะเคยเกิดเหตุมาแล้วเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมค่ะ
ก็ไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับ
อืม
แต่เข้ามาเข้ามาแบกไม้นี่ประมาณแปดคน
อืม
แล้วก็มีรถจอดรอก็น่าจะสิบกว่าคน แล้วมีอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ฝั่งนู้น นะครับ พร้อมที่จะมามาช่วย ครับ แต่ว่ารถนี้เราจับไม่ได้ ครับผม
ไอ้ที่เราสืบทราบนี่เป็นความร่วมมือของชาวบ้านในการให้เบาะแสของกับเราใช่ไหมครับ
ครับส่วนหนึ่งครับเนื่องมาจากว่าชาวบ้านในละแวกนี้นะครับเขาก็ มีอะไรแปลกเขาก็รายงานทางเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็เลยจัดเวรเฝ้าระวัง นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้โดยที่เราไม่ได้คาดคิด แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็สามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้ส่วนที่เหลือก็ต้องตามจับกัน
อืม เป็นกลุ่มเดียวกันไหมครับเป็นกลุ่มเดียวกันไหมครับจากครั้งแรก
กลุ่มเดียวกันครับกลุ่มเดียวกันแน่นอนครับ
อ๋ อ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาระบุถึงข้อกังวลเพราะในพื้นที่ยังมีจุดเก็บไม้พยุงของกลางอีกหลายแห่งมีเจ้าหน้าที่ประจำการไม่มากนักเช่นเดียวกับอาวุธที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่มีเพียงปืนลูกซองสองกระบอกเท่านั้นถ้าหากว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีจำนวนมากและมีอาวุธมากกว่าอาจจะไม่ปลอดภัยและไม่สามารถรักษาของกลางไว้ได้จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแก้ไขปัญหาค่ะ